ก็กลับมาพบกับไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะค่ะกับคลิป Pick a Card นะคะ EP ที่ 191 นะคะกับหัวข้อที่มีชื่อว่าคนแบบไหนที่มักจะถูกชะตาหรือรู้สึกชื่นชอบในตัวเรานะคะค่ะโอเคค่ะกติกาเหมือนเดิมเลยนะคะให้ทุกท่าน หลับตานะคะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะจากนั้นให้นึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้ก็คือคนแบบไหนที่มักจะถูกชะตาหรือรู้สึกชื่นชอบในตัวเรานะคะค่ะเมื่ออธิษฐานถึงหัวข้อแล้วลืมตาขึ้นมานะคะ แล้วก็เพ่งมองไปที่ สีกองนี้นะคะก็จะมีฟ้าเหลืองม่วงส้มนะคะเลือกมาหนึ่งสีที่ดึงดูดใจ หรือมองไปแล้วมันรู้สึกถูกชะตาก็เลือกสีนั้นนะคะแล้วก็มาฟังคำตอบ กันได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแอปจะให้เวลาทุกท่านประมาณ1นาทีนะคะในการ ทำสมาธิเพื่อเลือกสี ที่จะเป็นคำตอบของคุณนะคะโอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านก็คงจะเลือกสีที่คุณถูกชะตากันได้แล้วนะคะแอปจะเริ่มที่สีฟ้ากองที่1นะคะขอเก็บที่เหลือออกมาก่อนนะคะ ค่ะโอเคมาเริ่มที่สีฟ้ากันก่อนเลยกองแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สำหรับคนที่เลือกกองที่1สีฟ้าเนี่ย คนลักษณะแบบไหน นะคะที่เขาพบเจอเราอะแล้วเขาจะรู้สึกปิ๊งเราหรือถูกชะตาเราหรือรู้สึกชอบในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เหมารวมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในลักษณะแบบเพื่อนแฟนหรือคนทั่วๆไปในสังคมนะคะเป็นคนประมาณไหนที่เห็นเราเรามักจะถูกชะตานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ใบแรกนะคะ10ถ้วยนะคะ ใบที่2 10ไม้ค่ะ ใบที่3 สามเหรียญนะคะ แล้วใบที่4ได้ไพ่ฤาษีนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองสีฟ้านะคะลักษณะบุคคลหรือ ลักษณะคนที่พบเจอคุณแล้ว เป็นกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยเห็นคุณแล้วถูกชะตารู้สึกชอบใจเราหรือรู้สึกชื่นชมเราอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกลุ่มคนที่ ค่อนข้างมีอายุอะค่ะอาจจะเป็นคน ที่มีอายุหรือเป็นคนที่แบบเป็นครูอาจารย์อาวุโสหรือเป็นคนที่แบบเป็นอารมณ์แบบนักวิชาการหรือเป็นคนที่เขามีวุฒิภาวะที่สูงแล้วอะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นครูเราอาจารย์เรา พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ออกแนวเป็นกลุ่มคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายอะไรประมาณนี้กลุ่มคนมีอายุอ่ะเขาจะถูกชะตาเรา เขาจะมีความรู้สึกว่า พอเขาเห็นเราแล้วอ่ะเขารู้สึกเอ้ยทำไมเราดูแบบ ดูมีเสน่ห์หรือว่าเราดูเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะสัมผัสถึงความจิตใจดีของเราได้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็กลุ่มคนที่จะชอบเราหรือถูกชะตาเราอีกกลุ่มนึงน่าจะเป็นกลุ่มคนที่เขาแบบ มาจากครอบครัวที่ดีมีความสุขหรือพ่อแม่อบรมมาดีอะไรประมาณเนี้ย หรือเป็นครอบครัวพื้นฐานที่อบอุ่น แบบพี่น้องรักใคร่กันมีญาติแล้วก็แบบ ดูแบบมีญาติเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีพ่อแม่พี่น้องที่ดูรักลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนกลุ่มที่แบบมาจากครอบครัวพื้นฐานความรักที่ดี นะคะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีเงินมีทองอะไรมากก็อาจจะเป็นคนทั่วๆไปในสังคมแต่ก็ดูเป็นครอบครัวที่อยู่ในชนชั้นที่มีการศึกษาค่ะเหมือน กลุ่มคนที่ชอบเราหรือชื่นชมเราอะเหมือนเขาจะต้องแบบ มีอายุหรือเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าพื้นฐานครอบครัวที่พ่อแม่อบรมมาดีอะค่ะ มีความรักให้กันแล้วก็ ดูเป็นคนที่แบบเป็นคนจิตใจดีหรือว่าเป็นกลุ่มนักวิชาการครูอาจารย์หรือนักบวชอะไรประมาณเนี้ย นะคะคนกลุ่มเนี้ยเขาจะดูชอบเราดูประทับใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคนกลุ่มที่แบบ ขยันทำงานตั้งใจทำงานหรือสมมุติถ้าเราเป็นนักเรียนนักศึกษาพวกเด็กเนิร์ดเด็กเรียนจะชอบเรา นะคะพวกที่แบบเป็นเชิงแบบเรียนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะดู love เรานะเขาจะชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเห็นเราแล้วถูกชะตานะอยากเป็นเพื่อนด้วยหรืออยากจะได้เรามาทำงานกลุ่มด้วยอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นในสังคมคนทำงาน คนที่ถูกชะตากับเราก็มักจะเป็นคนที่แบบ เหมือนมีผลงานที่ดีหรือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มระดับ แบบ หัวหน้างานผู้บริหารหรือคนที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆไม่ได้แบบ ทำงานเอาหน้าหรือว่าเป็นเชิงแบบ ใส่หน้ากากแบบปลอมๆอย่างเงี้ยจะไม่ได้คนพวกนี้จะไม่ค่อยชอบเราแต่คนที่ชอบเราจะเป็นคนที่แบบจิตใจดีอะ ตั้งใจทำงานเป็นคนจริงใจกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนที่ขยันทำงานเหมือนเราอย่างเงี้ยเขา จะชอบเราเขาจะเห็นเราแล้วเขาจะรู้สึกว่า เราก็ดูเป็นคนเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบเราอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของกองสีฟ้านะคะ ต่อไปกองที่สองสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่สองกันว่า ลักษณะคนแบบไหนที่มักจะถูกชะตาเรา หรือรู้สึกชื่นชอบในตัวเรานะคะมาดูกันกองสีเหลืองนะคะ ใบแรกนักรบดาบนะคะ ใบที่สอง Justice ใบที่สาม Temperance ใบที่สี่นักรบถ้วย คนกองสีเหลืองอ่ะ ลักษณะคนที่เห็นคุณแล้วถูกชะตาเนี่ยมีหลายกลุ่ม มาดูกลุ่มแรกก่อนเลยกลุ่มแรกอ่ะจะเป็นกลุ่มแบบออกแนวแบบ เป็นพวกปากไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนเป็นอาจจะเป็นลักษณะแบบ คนวัยร้อนแรงหนุ่มสาวแล้วหัวร้อนง่ายอ่ะเหมือนเขาก็อาจจะดูเป็นแนวเชิงแบบพูดจา แบบหยาบๆหน่อย แรงๆหน่อยแต่เขาจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอารมณ์หัวรุนแรงอ่ะ ประมาณเนี้ยแล้วเขาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกถูกใจเรา คนประมาณเนี้ยเขาก็จะชอบเรานะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราอ่ะดูจริงใจดีนะดูไม่เสแสร้งแกล้งทำ อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะชอบเรานะคนกลุ่มหนุ่มสาวหัวร้อนอะไรพวกเนี้ยพวกมีไฟมีฝันอะไรพวกเนี้ยหรือเป็นพวกแบบอารมณ์รุนแรงนักเลงอะไรประมาณเนี้ยจะชอบเรา นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ชอบเรากลุ่มต่อไปจะเป็นกลุ่มที่ เฉลียวฉลาดกลุ่มนักวิชาการหรือกลุ่มที่ทำงานอยู่ในระดับสูงๆหน่อย เขาจะชอบเราเพราะเขาจะรู้สึกว่าเราอ่ะดูเป็นคนนิ่งๆมีสติ ดูฉลาดเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็จะรู้สึกว่า น่าเอาเข้ากลุ่มนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็จะรู้สึกชื่นชมเรา ด้วยความที่เราก็นิ่งแล้วก็ดูมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเงียบๆเหมือนเขาแต่ฉลาดเป็นกรดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเนี้ยจะชอบเรา นะคะแล้วก็กลุ่มต่อมาจะเป็นพวกชาวต่างชาติอะพวกต่างวัฒนธรรมอะไรพวกเนี้ย เขาเห็นเราเขาจะถูกชะตาเราอันนี้อาจจะเป็นในแง่ชู้สาวก็ได้หรือเป็นในแง่แบบ เพื่อนฝูง ทั่วๆไปก็ได้เหมือน ไม่จำเป็นต้องชาวต่างชาติก็ได้คนต่างเมืองต่างถิ่นอะไรพวกเนี้ยเขาเห็นเราเขาจะรู้สึก มันดูปิ๊งปิ๊งอ่ะเหมือนเขาจะรู้สึกว่าเราดูเป็นตัวของตัวเองนะหรือว่าเราดูมีความแตกต่างจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชื่นชมเราจะชอบเราเป็น FC เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มที่แบบ เป็นกลุ่มคนหน้าตาดีอะ <laughs> แบบสวยหล่ออะไรอย่างเงี้ย เป็นกลุ่มแบบที่แบบชอบความสวยความงามพวกนี้ก็จะชอบเราเหมือนกันเพราะเขาก็จะรู้สึกว่า เขาเห็นเราแล้วเราก็หน้าตาดีเหมือนเขานะเขาก็รู้สึกอยากเป็นมิตรด้วยหรือเขาอาจจะมองว่าเราเป็นคนดูสุภาพเรียบร้อย ดูแบบ ดูพูดจาไพเราะหรือดูมีเหตุมีผลอะไรเงี้ยคนกลุ่มนี้เขาก็อาจจะรู้สึกชอบเรารู้สึกอยากเป็นมิตรกับเรานะคะประมาณนี้นะคะนี่ก็คือคำตอบของกองเหลืองนะคะ มาดูกองต่อมาเลยก็คือกองม่วงนะคะ มาดูคนกองม่วงกันว่า คนแบบไหน ที่มักจะ ถูกชะตาเราหรือรู้สึก ชื่นชอบในตัวเรานะคะมาดูกันค่ะ ใบแรกคือ6เหรียญนะคะ ใบที่2ราชาไม้ค่ะ ใบที่3นักรบดาบค่ะ ใบที่4 2เหรียญนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองม่วง ลักษณะคนประมาณไหนที่รู้สึกชอบคุณถูกชะตาของคุณอะไรเงี้ยมาดูกลุ่มแรกค่ะเป็นกลุ่มพวกแบบ ในเชิงแบบมีจิตใจ ทางด้านศาสนาสูงหรือว่าเป็นคน จิตใจดีอ่อนโยน ออกแนวเรียบร้อยน่ารักอ่อนหวานหรือชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบทำบุญทำทานเป็นกลุ่มแบบ เหมือนมีจิตใจอ่อนโยนเมตตาอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยแบบหรือเป็นคนที่แบบชอบทำบุญเหมือนกับเราอะไรพวกเนี้ยนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นคนอ่อนโยนชอบทำบุญทำทานเหมือนเขาเขาก็จะชอบเรานะคะอันนี้ก็ได้ทุกเพศทุกวัยเลย นะคะถ้าสมมติคุณมีพฤติกรรมที่แบบ ใจดี อ่อนโยนดูเป็นเชิงธรรมะหน่อยเป็นเชิงมีศีลธรรมหรือเป็นคนไม่ถือโทษโกรธใครอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีคนกลุ่มนี้มาเห็นเราเขาก็จะรู้สึกชื่นชมเราแล้วก็ชอบเรานะคะ ค่ะแล้วก็กลุ่มคนต่อมาที่ชอบเราก็เป็นกลุ่มพวกแบบ หัวหน้างานหรือพวกที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาแบบดูมีเป้าหมายในชีวิตที่โฟกัสเรื่องงานอะไรพวกเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อยสัก30อัพไปแล้วอย่างเงี้ย ทั้งได้ทั้งหญิงทั้งชายนะเขาก็จะแบบ เป็นคนบ้างานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนโฟกัสไปที่เรื่องงานเขาจะชอบเราเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นคนทำงานดีมีคุณภาพอ่ะเขาก็เลยชื่นชมเราอะไรเงี้ยอาจจะเป็นหัวหน้างานเราหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนทั่วๆไปที่เขาแบบ เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการงานเป็นหลักเงี้ยเขาอาจจะชอบเราเพราะเห็นเราเป็นคนทำงานเก่งหรือดูท่าทางเราดูมั่นคงในเรื่องงานหรือดูเป็นคนมีเหตุมีผล นะคะดูเป็นคนตั้งใจทำงานอะไรประมาณนี้เขาก็จะชอบเรากลุ่มต่อมาก็ จะเป็นกลุ่มที่ แบบนิสัยหัวรุนแรงหน่อยอาจจะแบบเป็นลักษณะคนหนุ่มคนสาวที่แบบ พูดจาร้อนแรงเผ็ดร้อน เป็นคนแรงๆตรงๆเชื่อดเฉือนอะไรพวกเนี้ยกลุ่มนี้ก็ชอบเรานะพอเขาก็จะมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ ดูจิตใจดีมากเกินไปซึ่งตรงข้ามกับเขาอะเขาอาจจะดูร้ายแรงดูรุนแรง ด่าเลยอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะดูมีเหตุผลอ่อนโยนเขาก็เลยรู้สึกว่าเราตรงข้ามกับเขาเหมือนอยู่ด้วยกันได้อะแบบเขามองคุณเป็นน้ำส่วนตัวเขาเป็นไฟอะไรเงี้ยก็อยู่ด้วยกันได้นะหยินหยางนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองลักษณะนะเขาก็จะชอบเรา แล้วกลุ่มสุดท้ายที่รู้สึกถูกชะตาหรือชอบเราจะเป็นกลุ่มคนที่เขาแบบ รายได้น้อยหรือกลุ่มคนที่เขาแบบ มีปัญหาเรื่องเงินทองขัดสนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบเราเพราะเขาอาจจะมองว่าเราใจดีขี้สงสารนะถ้าเกิดวันไหนเขา แบบเดือดร้อนอาจจะขอพึ่งพาเราได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอันนี้อาจจะเป็นในเชิงแนวแบบ ผลประโยชน์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องการที่จะชอบเราเพราะว่า แบบเป็นเชิงผลประโยชน์หรืออยากที่จะมาพึ่งพาเราเหมือนเป็นคนกลุ่มแบบ กลุ่มที่รายได้น้อยหรือมีปัญหาขัดสนเรื่องเงินทองในชีวิตประมาณเนี้ยหรือเป็นพวกที่ชอบมีปัญหาอะไรในชีวิตเยอะอาจจะชอบเราเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งให้เขาได้อะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของกองม่วงนะคะ ค่ะต่อไปเลยส้มนะคะ เรามาดูกองส้มกันนะคะ ว่า คนแบบไหนที่มักจะ ถูกชะตาเรา หรือรู้สึกชื่นชอบในตัวเรานะคะมาดูกันค่ะ ใบแรกเลย4ดาบ ใบที่2 7ดาบ ใบที่3ราชินีเหรียญนะคะ ใบที่4ราชาดาบค่ะ โอเคค่ะ สำหรับกองส้มกลุ่มคนที่เขาแบบมักจะถูกชะตากับเรา หรือรู้สึกชื่นชอบในตัวเราอะไรเงี้ยมาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่เขาแบบท้อแท้ใจในชีวิตเหมือนเป็นกลุ่มคนที่แบบ เรียกว่ามักจะต้องประสบความทุกข์ยากลำบาก ทางกายและใจเหมือนคนที่แบบ มีปัญหาแล้วอยากหาคนพึ่งพิงอะไรอย่างเงี้ย หรือกลุ่มคนที่ แบบท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยพอเขาเห็นคุณเขาจะรู้สึกว่า คุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากจะได้กำลังใจจากเราคือคนกลุ่มเนี้ยก็จะ รู้สึกชอบเราเพราะว่าอาจจะหวังในเรื่องกำลังใจคำแนะนำดีๆที่จะมาทำให้เขามีไฟในการสู้ชีวิตต่อประมาณนี้นะคะ ค่ะ <coughs> แล้วก็กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มคนที่แบบ ดูแบดแบดหน่อยอ่ะดูเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมหรือเป็นกลุ่มที่แบบ ชอบเอาเปรียบคนอื่นหรือ ดูซิกแซกเก่งดูไม่ค่อยจริงใจไม่ซื่อตรงอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ก็จะชอบเรา นะคะเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าเราตรงข้ามกับเขา เราดูจริงใจอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคนที่แบบ ไม่มีพิษไม่มีภัยเขาก็จะชอบไงเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่า ตัวเขาเองก็มีพิษมีภัย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะคบคนที่ ไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่แว้งกัดเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกชอบเราอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มไฮโซเลยอะแบบรวยฐานะร่ำรวย จะหญิงหรือชายก็ได้นะคะ ที่แบบ รายได้สูงอะไรอย่างเงี้ยหรือกลุ่มไฮโซรวยๆเลยอะ เขาจะรู้สึกชอบเราถูกชะตาแล้วพอเขาอาจจะเล็งเห็นว่าเราเป็นคนจริงใจนะไม่มาหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาเขาก็อยากจะคบหาเราหรืออาจจะอยากทำธุรกิจกับเราหรือไว้ใจเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะกลุ่มต่อมาที่ถูกชะตากับเรานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบ เป็นคนดุๆอ่ะเป็นคนที่แบบน่าเกรงขาม นะคะอาจจะเป็นคนที่ดูดุๆแล้วไม่ค่อยพูด ดูเป็นคนเข้ากับคนอื่นยากอ่ะเหมือนเป็นคนลักษณะแบบเหมือนเขาต้องอยู่ของเขาคนเดียวไม่มีใครกล้าคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาอาจจะ ดูเป็นคนดุน่ากลัวหรือว่าดูเป็นคนมีอำนาจบารมี อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ต้องควบคุมคนอื่นเยอะอาจจะเป็นแบบ ทหารตำรวจหรืออะไรคนในเครื่องแบบหรือ ลักษณะคนดุๆอ่ะ มีความเป็นผู้นำไม่ค่อยพูดพวกนี้จะชอบเราเหมือนกันเพราะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเราดูแบบควบคุมง่ายหรือเราดูเป็นคนในลักษณะแบบ ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่ทำปัญหาอะไรให้เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกไว้ใจเชื่อใจเราแล้วเขาก็จะช่วยเหลือเราได้ดีประมาณนี้นะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของกองส้มค่ะ ค่ะแอปก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มาติดตามรับฟังรับชมกันจนจบนะคะก็ถ้ายังไงผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะไม่แม่นยังไงก็ขอกราบขออภัยด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะโอเคค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดี